แฉโรงเรียนดังจัดทริปอ้างดูงานชั่วโมงเดียวที่เหลือลงทะเลกินดื่มยับเริ่มคลายล็อกดาวน์จัดทริปเยือนทะเลอ้างดูงานส่งครูกลับบ้านกำหนดการสุดปังดำน้ำ5ชั่วโมงแต่เขาดูงานชั่วโมงเดียวทริปนี้เป็นของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีทำโครงการไปราชการศึกษาดูงานประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ 8-10 พฤศจิกายนใช้งบจ้างเหมารถทัวร์ 30,000 บาทซึ่งมีข้อความโพสต์ว่า 2 ทุ่มคืนวันที่ 8 พฤศจิกายนเก็บภาพแบบด่วนๆขึ้นรถทัวร์พร้อมแฮชแท็กภารกิจส่งครูย้ายกลับบ้านมุ่งหน้าสู่ประจวบคีรีขันธ์ 9 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นเช็คอินถึงบางสะพาน 10 โมงเดินคลายเส้นสดชื่นอยู่ริมชายหาดตกบ่ายเปลี่ยนแผนจากดำน้ำพากันไปถ่ายรูปโชว์ความเซ็กซี่ที่หาดสนรีสอร์ททัวร์ดำน้ำเกาะทะลุจากนั้นเช็คอินนั่งเล่นอยู่ร้านฝนตกแดดออกคาเฟ่แอนด์คาเฟ่ช่วงค่ำรวมตัวนั่งทานอาหารทะเลกินขนมน้ำเมาอยู่ริมชายหาดพร้อมแคปชั่นถ้าเธอต้องการความอบอุ่นเรามีให้คุณมากกว่าผ้าห่มเช้าตรู่วันที่ 10 พฤศจิกายนใส่ทูพีซลงเล่นน้ำ 11 โมงกินกาแฟอยู่ที่คาเฟ่ฟิชเชอรี่บ่ายโมงแวะเยี่ยมชมโรงเรียนวลัยอำเภอหัวหินดูงานไม่ถึงชั่วโมงก็พากันขึ้นรถ 5 โมงเย็นเช็คอินส่งครูหน่อยที่โรงเรียนบ้านชูชีจังหวัดสมุทรสงครามหลังดูงานอย่างหนักเดินทางมุ่งหน้ากลับสู่ปลายทางอย่างสวัสดิภาพ #กาญจนบุรี #ดูงาน #แอบแฝงท่องเที่ยว #ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ